อ้าวสวัสดีครับอยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็มาวันนี้นะเดี๋ยวได้พ่นสีแล้วที่เอ่อกำแพงเพชรนะเอ้ย นครสวรรค์จะไปกำแพงเพชรอีกแล้ว ที่นครสวรรค์นะโทษทีสมองเบลอร์นะ เมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน นะครับ ก็ ที่กำแพงเพชรเอ่อนครสวรรค์จะไปแต่กำแพงเพชรแต่ไม่รู้เป็นอะไรไปหาซียุมั้ง โอ้ย นครสวรรค์นครสวรรค์ วันนี้ผ่านไปแล้วสองวันครึ่งอ่ะสองวันครึ่ง ผ่านไปแล้วนะสองวันครึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะไล่พ่นสีแล้วนี่นะ ที่นครสวรรค์นะอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมือง นะอยู่ติดริมถนนเลย ริมถนนฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะ ก็คัสซีเป็นเจ้านิสสันนะนิสสัน นิสสันบิ๊กทัมนะหัวเหลืองๆอยู่นู่นน่ะเห็นไหมหัวเหลืองอยู่นู่นอ่านั่นแหละ อยู่นู่นนะฮะ ก็เดี๋ยว วันนี้ก็เดี๋ยวไล่เก็บขัด อ่าไล่เก็บขัดเกียร์อะไรแบบที่มันไม่สวยหน่อยนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวพ่นสีวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ไล่ประกอบแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน อ่ะนี่นะฮะ งานก็ออกมาจะประมาณนี้นะ นิสสัน ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว ส่งเริ่มมาแล้วนะทุกอย่างได้ตามสเปคหมดอยู่แล้วนะผมจัดการให้นะ ได้ตามสเปคซีรีส์เจ็ดร้อยเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า ดูได้เลยนะ เอาว่า รถประกอบนี่อายอ่ะ บอกเลย ให้เครื่องหน้าแท่งหลังใส่เรียบร้อยนะเหมือนเดิมนะเหลือแต่ขัดทำความสะอาดนิดหน่อยเก็บนิดหน่อย ไข่นิดหน่อยนะ แป๊บพง power จุดยึดนะจุดยึดต่างๆดูเลย จุดยึดยึดให้เหมือนทั้งหมดนะครับ ยึดให้เหมือนทั้งหมด จุดยึดบางคงบางเครื่องใส่ให้เรียบร้อยนะ รูออกสายไฟรูอะไรนะตามสเปคทั้งหมดนะครับก็ดูได้เลยดูงานได้เลย นะ รูรับลงรับหลังรูถังลมเจาะเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ เจาะเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวมองมุมไกลบ้างอ่ะ นี่แอบ เป็นรถหัวรากนะครับก็ เดี๋ยวจัดการให้นะฮะ ไวเร็วแน่นอน บอกเลยถึงมือช่างบอยแล้วไม่ต้องกลัวนะได้รถตามสเปค ทุกคัน นะครับได้รถตามสเปคทุกคันนะ ทรงสวยๆแน่นอนนะหัวลากก็น่าจะ น่าจะมันจะต้องหมอบๆนิดนึงเดี๋ยวเวลาใส่หางแล้วปุ๊บมันก็จะเชิดพอดีแต่ถ้าเราทำหน้าเชิดไปเลยแล้วพอใส่หางปุ๊บเนี่ยมันจะยิ่งเชิดหนักเข้าไปใหญ่ นะก็จะมี step ใคร step มาแล้วกัน นะครับ ผ่านไปแล้วนะสองวันครึ่งนะวันนี้นะเข้าสู่สองวันครึ่งแล้ว นะครับก็เดี๋ยวบ่ายนี้เนี่ยจะพ่นสีเดี๋ยวผมเจียเก็บอะไรอีกนิดหน่อยก็ พ่นสีทิ้งไว้ทำอะไรไม่ได้นะ ทำอะไรไม่ได้แล้วก็รอสีแห้งพรุ่งนี้ก็มาไล่ประกอบนะครับพอกลางตัดต่อเรียบร้อยนะไปตัดต่อแล้วแต่ น่าจะเสร็จวันพรุ่งนี้เพราะว่า อ่าทำเนี่ยไม่ต้องรอเอาเครื่องขึ้นไม่ต้องอะไรนะระยะ มันจะมีบอกเลยคือเราจำได้เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าระยะนี้เพลากลางต้องตัดเท่านี้นะ ไปตัดไว้รอแล้วนะเครื่องยังไม่ต้องขึ้นนะเกียร์ยังไม่ต้องขึ้นเพลากลางตัดรอได้เลยนะครับ ไปตัดไว้เรียบร้อยแล้วบอกแล้วนะ ได้งานไวแน่นอนงานไวงานเร็วงานเนียนนะครับช่างบอยจัดการให้นะ แล้วก็เดี๋ยวแจ้งคิวงานนิดนึง อ่าเสร็จตรงนี้แล้วนะครับก็ จะไประยองนะ ไประยองนะฮะ ไประยองระยองนี่ผมทำคันนี้น่าจะเป็นคันที่สามแล้ว อันเนี้ยไอ้ที่ไอ้ที่จะไปเนี่ยคันที่สามแล้วนะก็เป็นเครื่องการันตีได้ว่า เอ่อผ่านแน่นอนนะครับผ่านแน่นอนเพราะว่าถ้าทำแล้วมันไม่ผ่านเนี่ยไม่มีใครเรียกไปซ้ำหรอก แล้วผมซ้ำมาหลายที่แล้วนะซ้ำมาหลายที่แล้วนะครับ ระยองอันนี้คันที่สามแต่ระยองแจ้งมาว่าจะทำสองคันเลยก็น่าจะน่าน่าจะจบงานที่ระยองนะ น่าจะจบงานที่ระยองนะผมคาดคะเนว่างั้นนะเพราะว่าถ้าทำคันเดียว มันก็ยังเหลือเวลา เหลือเวลาวันนั้นผมพูดผิดไปผมว่าจะเข้าที่สูงเนินก่อนนะฮะผมไปพูดว่าเข้าที่หนองบัวลำพูมีลูกค้าโทรมาท้วง นะครับผมพูดผิดไปนิดนึงขอแก้ข่าวนิดนึงนะ เอฟ ซี ไม่ใช่อะไรเราลูกค้าโทรมาท้วงลูกค้าไม่ซีเรียสอะไรนะแต่ เอฟ ซี ที่รอดู เขา เขาเขาอยากเจอผมมากเลยนะฮะก็น่าจะเป็นเจอกันปีหน้านะที่หนองบัวเปิดงานปีหน้าเดี๋ยวผมวิ่งไปทำให้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ที่สูงเนินนะ ที่สูงเนินก็ถ้ามันไม่ทันก็ต้องเป็นปีหน้านะปีหน้านะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะ ปีหน้าเดือนมกรานะก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวไล่ขึ้นไปแบบนี้เลย เอาสองงานเลยเดี๋ยวแวะสูงเนินก่อนแล้วก็ไปหนองบัวนะครับรอ รอไม่เกินคันละห้าวันหรอกนะผมก็จะไล่ขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ อ่าแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ปีนี้คงน่าจะจบกันที่ระยองไม่น่าทันนะฮะไม่น่าทัน นะครับ เพราะระยองเอาสองคันเลยนะครับ ก็ ปิดคอร์สที่ระยองแล้วกันนะ ก็ฝากทีมงานช่างบอยปทุมธานีไว้ด้วยนะครับเอ่อหน้าไม่งอรอไม่นานงานไม่บานปลายนะฮะ ปีหน้า เดี๋ยวได้รอ เสื้อล็อตใหม่แต่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะเสื้อหน้าไม่งอรอไม่นานนะ
หน้าไม่งอรอไม่
เสื้อหน้าไม่งอรอไม่นานปีหน้าสติกเกอร์ออกแล้วกำลังสั่งผลิตอยู่สติกเกอร์หน้าไม่งอรอไม่นานนะก็ต้องรอนิดนึงนะครับ ต้องรอนิดนึงนะฮะ ก็เนี่ยเดี๋ยวจะขัดทำความสะอาดอีกนิดหน่อยแล้วก็พ่นสีได้แล้ว วันนี้ก็ฝนตกหน่อยๆด้วยนะมีฝนหลง ผมก็อยากจะ ผมอยากจะถาม เอฟ ซี ทุกคนนะว่าประเทศไทยเรายังมีหน้าหนาวอยู่ไหมนะฮะ มีหน้าหนาวอยู่ไหมนี่ฝนมาอีกแล้ว นะ นะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมปูนปูน